จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พศ 2564 นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเดินบนของเรานะคะ ผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันต่อนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นของเราในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนนะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะ เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักหน่วยล่างบวก1บวก1นะคะท่านผู้ชมในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข7เลข8และเลข9นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม475นะคะ475ในงวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราลงให้ท่านผู้ชมในงวดวันที่1กันยายนนี้เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออกนะคะ475สำหรับแนวทางเดินบนของเรานะคะขอเดินต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่16กันยายนพศ2564นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักหมื่นนะคะเลข1 1บวก9นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1ได้1 1บวก1นะคะได้2จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่16กันยายนนี้นะคะ จะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรเดินบนของเราที่เดินต่อในงวดวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชม จะสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชม เรามารอลุ้นกันนะคะว่าแนวทางเดินบนของเราจะผ่านอีกหรือไม่ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ